ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก่อนที่เราจะส่งเตาให้ลูกค้า เราก็จะมาแนะนำ เตานะครับ วันนี้จะเป็นเตาไฟฟ้านะครับ เป็นเตาไฟฟ้าอุณหภูมิสูงสุดที่ใช้งานอยู่ที่ประมาณ 1,000 องศา โครงสร้างภายในของเขาจะไม่เหมือนกับเตาไฟฟ้าทั่วไปนะครับ เพราะเตาไฟฟ้า ชุดนี้จะเป็นเตาไฟฟ้าสำหรับเผา lost wax นะครับ ซึ่งจะมีควัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของภายในเนี่ยจะมีสแตนเลสข้างในนะครับ ตัวควันไม่ให้โดนฮีตเตอร์นะครับ ขนาดภายในเตาจะกว้าง 1 เมตร ลึกเมตร 20 สูงเมตร 20 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่าเป็นแบบไหน เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เปิดดูนะครับ มีมือหมุนนะครับสำหรับล็อกนะครับให้แน่นนะครับ2ตัว นะครับ ตอนนี้ภายในเวลาเราเปิดเรียบร้อยเนี่ยสังเกตว่าตัว ฮีตเตอร์จะตัดการทำงานนะครับ ภายในจะเป็นสแตนเลสนะครับทนความร้อนนะครับ สังเกตจะมีชั้นนะครับที่ลูกค้าต้องการให้แบ่งชั้น และจะมีชั้นสามารถที่จะถอดเข้าออกได้นะครับ ฝาประตูเตาก็จะเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ คือเหตุผลเพื่อไม่ต้องการที่จะให้ความร้อนไปโดนตัวฮีตเตอร์ ซึ่งหลังตัวสแตนเลสจะเป็นฮีตเตอร์อยู่ข้างในนะฮะอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นควันก็จะออกขึ้นด้านบนนะฮะ2รูนะครับ แล้วก็จะมีปล่องเซ็นเซอร์นะครับ เป็นตัววัดอุณหภูมินะฮะ ตัวหลังเตาสังเกตก็จะมีปล่องนะฮะ สามารถที่จะปรับได้นะครับ เดี๋ยวเราลองปิดประตูเตาก่อนนะครับ เรามาดู control กันนะครับ control ก็จะเป็น control รุ่นมาตรฐานทั่วไปนะฮะ จะเป็นรุ่น temp นะครับ สามารถที่จะเซตอุณหภูมิได้ โดยการตั้งนะครับทั่วไป 200 300 นะครับ ดูได้จากคู่มือนะครับ ส่วนหน้าตู้ control ก็จะเป็นปุ่มโชว์สถานะ ปกติมาตรฐานของเราอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีปุ่ม power นะครับ heater on alarm เวลาจบโปรแกรมนะฮะ แล้วก็มีปุ่ม safety นะครับ โดยรวมก็ คร่าวๆก็จะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ หน้าเตาก็จะเป็น เหล็กนะครับ สานเป็นลายนะครับ อันนี้ก็จะแล้วแต่รูปแบบการออกแบบนะฮะ ก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเราก็เก็บสายเรียบร้อยนะฮะ เก็บสายเป็น เฟกนะครับ กันน้ำนะครับ อย่างสวยงามนะครับ ตู้ก็จะเป็นตู้มีพัดลมระบายความร้อนมีฟิลเตอร์นะฮะ ฟิลเตอร์ด้านหลังก็จะเป็นฝาครอบนะฮะด้านหลังก็จะเป็น terminal heater นะครับเวลาถ้า เราสามารถที่จะ maintenance ได้ก็ถอดออกมานะครับก็ง่ายสำหรับการซ่อมบำรุงนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นท่อนะครับสำหรับน้ำเทียนที่ไหลออกมานะครับด้านหลังก็สามารถที่จะใช้ภาชนะเนี่ยรอง ได้เลยนะฮะด้านข้างก็จะเป็น body มาตรฐานทั่วไปมีฝาครอบนะฮะด้านข้างของเราเนี่ยแผงข้างเราใช้เป็นสี powder coat นะครับ สีอบนะครับมาตรฐานตอนนี้เราขึ้นที่สูงนะครับด้านบนก็จะมีปล่องนะครับ ปล่องสำหรับระบายควันออกนะครับเพราะช่วงแรกเนี่ยการเผาอุณหภูมิต่ำๆจะมีควันอยู่ประมาณสัก 400-500 องศาก็อาจจะต้องมีการเปิดปล่องนะฮะ ระบายควันข้างหลังนะแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์นะครับ thermocouple วัดอุณหภูมิข้างหลังนะครับข้างหลังก็ปิดมิดชิดนะฮะก็มีตะแกรงปิดนะครับคนสามารถที่จะเดินขึ้นไป service ซ่อมบำรุงได้นะครับมีหูหิ้วนะฮะหูหิ้วสามารถที่จะยก เคลื่อนย้ายนะครับได้สะดวกนะครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้กำลังจะเอาขึ้นรถบรรทุกนะครับ
ไปเสียฝั่งนี้ใช่ไหมหรือไปเสียฝั่งโน้น เอาอีกไปลองก่อน
รถบรรทุกของเราจะมีอยู่1เตาแล้วนะฮะ จะต้องขนส่งไปลาดหลุมแก้วนะฮะ ก็พรุ่งนี้ก็นัดรถไปเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ทางหน้างานเรียบร้อยหมดแล้วครับ คือทำการยกตู้อบนะฮะ ขึ้น บนรถขนส่งนะฮะ เราส่งกันทุกเดือนนะฮะทุกเดือน งานของเราเป็นงาน รับจ้างทำนะครับสามารถทำตามออเดอร์ลูกค้าได้ นะครับแล้วก็มีเตามาตรฐานที่เป็น โมเดลของลูกค้าหลายรุ่นนะฮะ ใครสนใจก็สามารถที่จะ โทรมาปรึกษานะครับ กับเราได้นะครับ เราสามารถที่จะดีไซน์ให้ เหมาะสมกับรูปแบบของงานที่ กำลังทำอยู่นะครับ ใช้เฮียบนะครับขนาด3 ตันนะฮะ ทำการยกลอยขึ้น แล้วก็ใช้รถหกล้อนะฮะ ถอยหลังเพื่อที่จะรับ นะครับ น้ำหนักคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ2 ตันครึ่งนะครับ ประมาณ2 ตันครึ่ง นะฮะ ก็เราจะขนย้ายอย่างนี้กันประจำนะครับ รถขนส่งก็เป็นรถขนส่งประจำของเรา ปกติ เมื่อก่อนเราจะใช้รถของเรา ทำการขนส่งให้ลูกค้านะครับ แต่ตอนนี้ของเราก็คือไม่ทันนะครับ ในการที่จะส่งให้หน้างานเพื่อที่จะเอาลงอีกทีนึงนะครับ จะสะดวกและเร็วกว่า ครับ เวลาในการเดินทาง ปกติถ้าเป็นช่วงเย็นอย่างนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสัก6 ถึง 7 ชั่วโมงนะครับ ในการเดินทางไปถึงหน้างานนะครับ จะถึงประมาณช่วงเช้าเลย เพราะว่าช่วงเช้าจะถ้าไปสายจะติดเวลา รถเวลาถ้าอยู่ในเขตพื้นที่ที่มีชุมชนหนาแน่นก็อาจจะ เข้าได้ลำบากหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะถึงช่วงประมาณช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้า ก็ดีนะครับ เพราะว่า ถ้าถึงเช้าก็สามารถที่จะทำงานได้เสร็จเร็วนะครับ รถประเภทนี้จะเป็นรถแบบมีคอกนะครับ ก็มีผ้าใบ คลุมมิดชิดนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงหน้าฝน นะฮะ ซึ่ง ฝนก็เป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับเราเหมือนกันนะครับ เพราะรถของเราจะเป็นรถ แบบเป็นเฮียบไม่มีคอก เวลาขนส่งก็อาจจะต้องคลุมเยอะหน่อย สำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะโทรสอบถาม รายละเอียดนะฮะมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ยินดีที่จะให้คำปรึกษาในเรื่องของตู้อบเตาอบ ทุกประเภทนะฮะ ทางเรามีทั้งโปรเจกต์แล้วก็มีโมเดลนะฮะก็สามารถที่โทรมาปรึกษาได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะฮะของการส่งเตา ในครั้งนี้นะครับ ถ้ามี เตาใหม่ๆ โมเดลใหม่ๆนะครับ เราก็จะมา แนะนำรีวิวให้ ในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ